นมสดสตรอเบอรี่ค่ะ โดยลี่จะทำทั้ง 2 แบบเลยนะคะ นมสดแช่เย็นนมเมจินะคะ
นม
แล้วก็แบบใช้นมผงค่ะ ใช้ 300 กรัมนะคะ ก็ถ้าไม่มีเครื่องชั่งประมาณสตรอเบอรี่ 20 ลูก น้ำตาลทรายเราก็จะใช้ 305 กรัมเท่ากันค่ะ น้ำตาลทราย 1 ส่วนต่อสตรอเบอรี่ 1 ส่วน ก็หั่นสตรอเบอรี่เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่ต้องสวยนะคะ เราเน้นหั่นให้มันแบบละเอียดละเอียดก็พอค่ะ เทสตรอเบอรี่ 300 กรัมลงไปในกระทะเลย ตอนนี้เราเปิดไฟแล้วนะ หลังจากนั้นก็เทน้ำตาลทรายขาวลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ หลังปิดไฟเราก็จะพักสตรอเบอรี่ทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ สตรอเบอรี่เริ่มอุ่นๆนะคะ เราก็จะเอาไปใส่โถปั่นแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เทใส่ภาชนะที่สะอาด ถ้าเราไม่ใช้กรวยในการตักอะค่ะ
อ่ะ
สตรอเบอรี่มันก็จะไหลไปเลอะข้างเวลาที่เราจะตักขาย
ขวด
หากรวยมาสัก1อันค่ะ แล้วก็1ขวดเนี่ยลี่จะใส่ไปที่ 40 กรัมนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องชั่งให้เราตักที่
ก็
2 ช้อนโต๊ะหรือ 2 ช้อนแกงแบบพอดีไม่ต้องพูนนะคะ ใช้นมสดเมจิอยู่ที่ประมาณ 190 ml ต่อกันที่นมสดแบบผง สูตรนี้เราจะใช้นมผง 300 กรัมน้ำร้อนแค่
ใส่น้ำ
350 ก็จะเติมน้ำเย็นอีก
10
350 ml ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อช่วยให้นมเนี่ยมันเย็นตัวเร็วขึ้นค่ะ ก็จะได้นมสดสีขาวๆแบบนี้ก็เอาไปเทผ่านกรวยเหมือนเดิมเลยค่ะ
นี้
ปริมาณเท่ากันนะคะใช้ 190 ml แช่เย็นไป 3 ชั่วโมงเรียบร้อยค่ะ เย็นจัดน่ารับประทานมาก คนสตรอเบอรี่ด้านล่างให้แตกตัวนะคะ แล้วเราก็ดูดขึ้นมาทีเดียวเลย